ทุกคนูนากิโคงทวาริกทุกคนมาเมือนะครับผมตอนนี้มันว่าอยู่ที่จังหวัดโคชินะครับจะอยู่ซาเมืองมาเมืองจะทำอะไรทริปครั้งนี้ก็คือกิน กิงก wow. ิงนะครับผมทุกคนมาเมื่อจะกิงอาหารพื้เมืองของจังหวัดโคชินะครับผมเดี๋ยวทุกคนก็เดานะครับตรงนี้น้ำหนักคมมาเม่อนะครักิโลเดี๋ยวสามสิบแล้วกลับามาเมื่อจะเช็คน้ำหนักองตัวเองครึ่งถึงกีิโลนะครับผมทุกคนให้เดานะ l ทีรกนกน่ากัดกรอนิชิจิมะเอนเกดันชินกงของกินครูนดูมสตอเบอรี่นากอันนีงเค้กพังเค้กันนุ่มๆเดียวกออิจิโกะน่ารักินเกลียงแล้วごพกอร่อยไหมครับจ้า ร้านที่สองก็คือ She House นะครับวอกกิ้ข้าวแล้วก็ด้วยชงวิวทะเลสวยๆนะครับตุกกลอาซานะครับใสครีมยุด้วยนะครับตุกกลいただきますมีครีมยุด้วยกินเกลียงแล้ว ไโตไปร้านที่สามกอนไฟร้นที่สามนะครับทุกคนมาเมืองมาเก็บยูสนะครับผมเพราะว่านะครับถ้าจะพูดถึงพรไม่คนจะมาโคชินะครัก็ต้องเป็นยูสนะครับผยูสอันนี้สินค้าของยูสนะครบเยอะมากนะครับไมว่าเป็นพนซไมว่าเป็นดรสซิ่งไมว่าเป็นของหวานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจมโคชิเนี่ยมีเยอมากเลนะครับเดี๋ยวไปเก็บยูสนะครับผมทุกค <Hello. S 2> Hello. Ah, ランティさんムレオナガトッコンチュアツカサナガボティニータダ,ダイキンアハンコーチナガバイドガルイはンアハンコーチ เป็นไงบ้างอันนี้นะครับอาหารของโคจิเลยื่อวาซาวาชินะครับผมเห็นไหมมิซามิหลายชนิดเลยแล้วก็มีไข่มีกุ้งแล้วก็มีซูชิด้วยนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นซาลายนะครับผมแม่น้ำชิมันโตแล้วก็อันนี้พระอึทซุบกนะครับผมทุกคนกล้ากินแล้วเปล่าวันนี้เราก็ชิล่าสดนะครับผมสดเลยน่ากินมาก いただきます<お>うん。う กินเรืยองแล้ว oh, ทุกคนโอ้โหและเลยก็สุดโุดแล้วจาไปร้านต่อะจาทุกกองมาร้านที่สี่นะครับทุกคนนะครับถ้าจะพูดถึงร้านอาหารที่โคจิที่ดันมากมากก็ร้านนี้นะครับทุกคนฮิโรเมอิชิบะในฮิโรเมอิชิบะนี่นะครับเกี๊ยวจดั้มากร้านนี้แหละโอ้ยทุกคนถูกมากอ่ะใช่พันธุ์อันนี้โทตรเนี่ยนะหนึ่งไฟยังอนยอด อันนี้ปลาอึดจบออันนี้ปลาวาอันนี้ปลาเมือกอันนี้ปลากุ้งแล้วก็ราก็โค้กโกโค้ย,ย,ยนันลมปลาซาบะสําหรับที่ข้าจากไหนคะมาจากไหนคะมาจากเพจอีพื้นไม้นะครับชื่ออะไรคะ <laughs> ชื่อมะเมืองครับฟองวันนี้เราซื้อโทโละเนาะเทโละแล้วก็อีกแกนเนอร์นี้ก็อะไรพี่แกป้าวาน,วานค่ะคือจีรนันงแอ แล้อเปลหวานกินสดเหรอใช่อันนี้เป็นยูเกกสดเลยเนื้อวานสดค่ะกินกับไข่ดิบด้วยนะน่ากินเวอร์น่ากินเวอร์ทำหน้าตกใจมีคนกดตกใจใครอยากกินยกมะเฟืองใครไม่กล้ากินข้อยกมะเฟือมังกร เห็นใช่ไหมครับไม่เคยแห็งไม่เคยเห็น,ม,หหนมุกเยอะมีคนบอกมุกเยอะนะกวัติ่มม้าเราโม้โม้มุกเยอะนะเฮ้ตุ๊กโก๋โอเคไหมครับพร้อมยัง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 หนึ 1> 1, 2, ่งสองสามเปิดตัวอันนี้เป็นยุคเก๋น,นะครตุ๊กโก๋เอาเลยอันนี้ไข่เด่นใช่ไหมตุ๊กโก๋ไข่เด่นใช่ไหมโอเคป้าจบนะจบนะจบนะจบ จบแล้วน้องโมโมเป็นคนญี่ปุ่นน้องโมโมเป็นคนไทยแล้วค่ะแังปลาไท่เดงสวยมากเลยอ่ะไข่แดงอ่ะไ่แดสวยมากเชียงปลาก็แบบนี้เลยกินได้เลยโอเได้ไหきวะเนื้อปลาหวานรสชาติเป็นยังไงคะ ยังไม่รสชาติไข่แดงอย่างเดียวมีแต่รสชาติไข่แดงคนจิ้มไข่แดงเยอะอ่ะคนจิ้มไข่แดงนิดเดียวอื응มเป็นไงเหม็นคาวไหมเหม็นไม่ไม่ไม่เหม็นเลยไม่เหม็นคาวเลยเหมือนปลาอะไรไหมมันก็มันเป็นปลาเนาะมาไปเป็นปลามันก็ต้องเหมือนปลาเลยวะคือเนี <com> <com> ่ยเป็นยุคเกี่ยนี่ก็เลยเนื้อปลาวางก็มีรสชาติอยู่แล้วมันเป็น หวานนิดนึงแล้วก็เหมือนแบบว่าโชยุสุเกะอะไรเนี่ยอเหมือนใส่โชยุแล้วก็มีความหวานด้วยนะแล้วเค็มด้วยด้วยเค็มด้วยแล้วก็ยิ่งกับไข่แดงเนี่ยมันก็เลยแบบพอดีรสชาติที่แบบกำลังดีมากไม่ข้าวไม่เหม็นไม่ข้าวไม่เหม็นนะใช่แล้วก็เนื้อก็แบบนุ่มด้วยนะเนื้อนุ่มด้วยใช่ไม่ต้องเขียวข้างนันังก็ได้ให้พี่แกดกินดีกว่า หให้พี่แกดกินดีกว่าอะทุกคนเชียร์พี่แกดหน่อยพี่แกดเคยกินพราวาไหมครับเมื่อกี้เพิ่งกินครั้งแรกอ๋อครั้งนี้เป็นครั้งที่สองไม่ไม่ครั้งแรกกินที่เมืองไทยแต่เป็นแบบย่างอะอันนี้เป็นสดเลยอ,อันนี้เป็นสดนะเนอวานสดมาทํางานก็ต้องกินเนาะ,ะใช่ กินก็ต้องกินใช่ตุกคองนะครับไม่ไหวก็ต้องไหวไม่ไหวก็ต้องไหวนะอเอาและนะ้วนะอ่ากินเลยกิจตากิมาตะเกียบติ๊กตบติ๊กตบติ๊กตบติ๊กอร่อยติ๊กอร่อยอร้อีรสจัดอร่อยรสจัาเหมือนกินเหมือนกินปลาคาสืออกอะไรเนื้อเหมือนปลาคาสืออกอ่า

ต่อไปนะครับด่จบท์เลยสวยอยู e ่สวยไหมเออมาตลอดทางเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูของฝากร้านของฝากนิดน um> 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 um ึงกินเกลียงแล้วนะครับทุกคนไปร้านต่อไปนะครับวันนี้ก็ยังไม่จบและก็มาถึงร้านที่5ของวันนี้นะครับทุกคนเทเรมากินเกี๊ยวซ่าชอวะยาสุเบะนากับม แล้วก็มาแล้วราเมงแล้วก็เดียวซานะครับยดวยวยมากสวยมากเีแบบนี้เสี่แบบนี้ตัวกับออันนี้นะครับเพราะว่าคมุ่่นเวลากินราเมงก็ต้องเสียนด้านะครับผมยด

ร่างแล้วนทุกคนร่างแรกก็เพืーー่อนนีーー้รางทีーー่สองรางที่สมรางที่สี่ใสไตลก็โยซกับลาแมงอกหอแบบอิいい่มมากแล้วกลับบ้านโรงแรมนอแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปกินโตอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับโอเสมิสอาโยมิโซราอาวคโอมิโ ชิ source, ้นเสร็จแล้วขอบคุณมากครัไปต่อจ้าจมายของจอย้าเมื่อกี้เล่นขยักแล้วหิวมากก็เลยมากินข้าวนงดพีกสวัสดีครับพิกัด อยากจะกินอันไหนมากสุดอยากจะกินคาเฟ่คาเฟ่มากที่สุดโอ้โหลร่มละลายแล้วครับพี่แกกินดีกว่ากินดีกว่าอ่าฮะได้ทีมาจัดจ้ากินมาต่อชิมหน่อยนะได้เลยนี่เราจะกินกันหมดไหมได้ไหมใช่จ้าถูกต้องอืมไอ้ไงไหมนมหอมนมหอม กินเกลียนแล้วพี่เกดอร่อยไหมครับอร่อยมากอร่อยมากชอบอันนายมากสุดโฮจิจะพุดดิง้งพุดดิงดด้งโฮจิจะใช่ไหมครับผมอาจจะโรลเค,ค้กีโฮจิจะนี่อร่อยมาก<ฮ>อ่ะไผ่ทอละกันตุกของไผ่ทอไปกินทอนะจ้ามาถึงร้านต่อไปแล้วนะครับร้านชื่อว่า,าคาเฟ่อาซึนารนะครับผมุกคนที่นี่ วิวสวยมากวิวสวยมากน้องผมซาบกางแกวิวในถนนวัมานะครับผมเพราะว่ากันว่านะครับเทยวนี้นะครับมีชุ่เสียนชานะครับผมโอชะนะครับผมเนี่ยกคือเมนูนะครับมีเคี่ยวกับโอชะเยอะมากนะครับทุกคนอ่ะไส้เดืกันเลยว่ามีเมนูอะไรบ้างอุด้งนะครับที่ใส่ชาด้วยแล้วก็ที่นี่จะพิเศษมากก็คืออันนี้ เพืกไให้ทุกคนเนี่ยเวลากินอุดรเนี่ยเขาเนี่ยบอกว่าให้ใส่เกลือชาด้วยนะครับเนี่ยมัทฉะจิบด้วยนะครับแล้วลองกินดูว่ารสชาติจะเป็นไกบ้างนะครับทุกคนอิตาดาคิม่าใส่เกลืออันนี้เลยทุกคนใส่เกลือนะครับอิจิมาใส่ล้มไฟใส่ทั้งหมดเลยเราก็ผสมผสม ลองเดินนะครับว่ารสชาติจะเปรียบไหมขงคุณฟูจิชาลาเต้นะครับโลโก้อันนี้ไดฟุกนะครับไซชาด้วยทุกคนอยากไดมาสมมชอวชามากเลยทุกคนまずほうじ茶ラテนะครับ

ม o, ือสุดท้ายของวันนี้แล้วก็ทุกคนนี่ที่นั่งโคตบดีเลยอาหารครบแล้วเิ้งอันนี้อันาจิอันนี้ซาบะสกัตตสึชิอันนี้เอบิชูไมแล้วก็อันนี้คุณแม่น้ำทอดแล้วก็ นั่นจะเกะปลาโกดินะครับวเล็กๆนะครัเดี๋ยวจะใส่ลูกปให้นะับโกดิอันนี้ทอดเลยอันนีーー้ก็คืออาหารนะครับข้มแม่น้ำชิมันโตเลยน่้กินไหมจัดๆกินดีกว่ารูมต้นแน่นองทุกคนอุนางินะครับผมแม่นชิมันโตเนี่ยนะครับมีชื้อเสียงอุนางินะทุกคนดๆกาก

เออนองอันน mm ี hmm. mm ้ปลาเล็กนะคกคนนารัมากนารัมากอตาลนาส์โคน่อันนี้น่าก็กินซาบะซิน่ากซาปลาซานาแล้วก็ย่างด้วย โ่ข้าเป็นสุกีนะาฮัมชิวมายว้าุกคนเนี่ยแม่น้ำชิมานตเนี่ยนักว่ากนว่าแม่น้ำที่สะอาดสุดในประเทศที่ปุ่นะโราโชยุเนี่ยใส่น้ำของชิมานแม่น้ำชิมานนี้แหละ กินเกลียนแล้วนะครับผมโกโซซามาเดชตาวันที่สองหมั่นกินอันนี้อันนี้และอันนี้และอันนี้ด้วยโอ้โหอิ่มมากแล้ววันนี้ก็จะไปอีกด้วยนะครับทุกคนโยมหมั่นว่ากับโรงแรมแล้วก็นอนแล้ววันนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปเที่ยวต่อน,นะครับทุกคนวันนี้เป็น d a สองจบแล้ว はいおはようございます。 เก็ดกินได้ไหมครับไม่ได้ <laughs> <laughs> กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็กินไปท่อนะจ๊ะ Day 3ต่อไปก็คือกินอุนากิปาลาไหลแล้วก็คุริกาวรัดนะคะกคนที่มิชิโนเอกินะครับผมมิชิโนเอกิชิมันโตัวะนะครับ

ตุ๊กโกงกินเกลี้ยงแล้วกอสโซเดลซ่าอร่อยมากต่อไปก็จะไปกินคุรินักการออรับนักจะตุโกมากินคุริมอมปุรานนักกของร้านนี้แหละเนื้อมารักนะอิตาลีมาเวลากินใส่อันนี้นะตะกโก้ใส่อันนี้นะครับทับแบบนี้ อยากกินมั้ยโอ้รสชาติคลีชาต์มาร์กทุกคนอร่อยมากยินดีดีอ่ะเลยโอ,อ้ก็สอทำเต็มท่าไพทอนนะจ๊ะทุกคนอย่าไม่จบนะครับ กินเรื่อยๆนะครับผมคานิน่งของกินของจังหวัดโคชินะจ๊ะไพาทอเริ่มเข้มาทำเกลือของที่จังหวัดโคชินะครับผมพี่เกตกำลังทำทำถ่ายรูปอยู่ใช่ใช่แล้วก็นี้สวยมากวิวนี้โอ้โห,ด,หดีเวอ่อ

นัำพลาสติค่ะที่ที่โมโชนะครับโมโชกีพีครับหนึ่งปีหนึ่งปีพี่เท่าไหร่ครับปีเอ่อสิบปีที่แล้วสิบปีที่แล้วสมปังสิบเอ็ด สมปอ11ิบเอ็ดดูมากเลยลืมเยอะนะครับเสียใจมากอ่ะชอบกินอาหารไทยไหมครับชอบมากนะครับชอบอะไรบ้างครับชอบคืออสมตำสมตำรับลาบลาบลาบหมูนะลาบหมู カオソーイ。カオイ。カオソイ。チェンマイは、そうですね、カオソーイが。カオソーイ、そうですね。はい、お名前お願いします。チャーライカー。昆虫、タクマル、ヨシダアナカ。タクマル、ヨシダサー。チューレン、マルナカ。チューレン、マルカ、ー。コップマカー、イニピタイナカー、イニピゃ、ルジャカー。ムソタイナイ、チップカンニーなカポン、ガムラルアクラ、ニーなカトクコン。 ตอนนี้มาเมื่อยืดแถวซาตานิรถไฟโคจินะครับผมคือทุกคนเนี้ยนะครับที่โคจิเนี้ยมีร้านแบบนี้ด้วยนะครับเทมปะแบบนี้อันนี้ร้านราเมนนะร้านราเมนเลยคือที่โคจิเนี้ยมีจุกสิ่อย่านะครับเกี๊ยวจ้านะครับทุกคนเกี๊ยวจ้าเทมปะมีก็มายยาีเกี๊ยวจ้าอยู่นะครับผมร้านแบบนี้แล้วก็อีกร้านนึงก็อยู่ตืน้นๆนะครับทุกคน รอสักเกอร์อนะรอสักเกอร์ตรงนี้นะครับไม่รม่มไม่หนาวนะครับหนาวนี้นู้หนาวนี้นู้นะครับลนใส่ใส่เสื้อกันหนาวนะครับที่เดินบําบานนะครับผมตึกกองเราก็ถึงอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับตะกองร้านนี้เห็นไหมข้างในก็จะแบบนี้เลยตะกกอง เนาะอันนี้เพีงรา้านนะครับอันนี้ก็มียินราเมงอุด้งไม่ใช่อุด้งอ่าโอ,อเด้ง <laughs> แล้วก็เกี๊ยวซ่าอะไรต่างๆได้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็อีกร้านนึงนะครับที่เราเน่าสนใจก็ร้านนี้ทุกคนเน่าสนใจไหมร้านนี้มาดูดีเนาะจริงไหมจริงไหมเนี่ย <laughs> มีคนเยอะจัง อ่ะลองเข้าไปดูน,นะครับไม่รู้ว่ามีที่นั่งว่างหรือเปล่านะ l e t เ <'s> go <S ได้นั่งแล้ว <an th> <psychology> เดี๋ยวจะรลวอกเมนูนะครับทุกคนมีอะไรน่ากินเยอะแยะเลยม็อกุดนาเวะมาแล้ว ปก็คือพนักงานบอกว่าเนี่ยร้านนี้นะครับมอซนาเบรสชาติกลมมอสนาเบนะครับยามเมือนดืมตั้งแต่เมื่อ25ปีที่แล้วนะครับุกมเดี๋ยวมาเมื่อนจะลองกินดูนะครับว่ารสชาติอร่อยมากเค่หนนะครับอี

กินเสร็จแล้วแต่ว่าทุก่อนเลยไหมของญี่ปุ่นอยากกินนะแบบแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บกอใส่ข้าวหรือใส่บะหมี่ลงไปแล้วก็กินเกลี้ยงนำซุปด้วยนะครับผมทุกอนนํำลันต้มอุดงเยืออันนี้ชิเมะนะครับผมเขาบอกว่าข้าววันนี้หมดแล้วก็เลยใส่อุดงแตนนะจ๊ะอุดงได้แล้วいただきます。 อร่อยกินเกลียแล้วกอซ่วซ่เดซ่ายังไม่จบนะสุดท้ายเนี่ยต้องกินนะครับเมนูถ้าจะมาที่โคชิเนี่ยต้องสุดท้ายก็ท้องกินอันี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าจะกินอะไรนะครับทุกคน ตัวกองอันนี้้วครับถ้าจะพูดถึงอาหารสไตล์ของจังหวัดโคจิก็ต้งเป็นเกียวสะนะครับนี่ย้มน

กินเกลียนแลวนะครับทุกขอบุณสากะบผวันแรกวันที่สวันที่สามนะครับทุกคนคาเมือกินยำเต็มที่มากนะครับผมวันแรกกินกันนี้มาปึ๊บ วันที่ส่งกิ้งอันนี้มาปุ๊บแล้ววันที่สามกิ้งอันนี้มาปุ๊บนะครับผมโอ้โหยังเต็มตีตรงน,นี้แบบอิ่มตลอดเลยนะครับทั้งวันสามวันนี้นะครับทุกคนจังหวัดโคจิเนี่ยมีของกินหลากหลายนะครับมีเอกลักษณ์ด้วยนะครับถ้าจะมาเที่ยวที่โคจินะขอห้ามพลาดของกินที่มาเหมือนแนะนําในคลิปนีนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย